สวัสดีครับ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย หัวข้อธรรมวันนี้ หยิบเรื่องราวกับคำว่าศีลเสมอกัน นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ ในคลิปนี้ คำว่าศีลเสมอกันนั้น หลายคนคงจะเข้าใจความหมายนี้ดี และอีกหลายคนก็ยังไม่รู้ว่า หรือแปลว่าอะไรนั่นเอง ศีลเสมอกัน ถูกใช้มาเปรียบเทียบกับคู่สามีภรรยา คู่ครอง หรือบุคคลที่จะอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา เพื่อน ญาติพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงาน ที่สามารถเข้ากันได้ ไปกันได้ดีในเรื่องเรื่องนั้น คุยกันได้ในเรื่องเรื่องนั้นและเข้าใจกันได้ หรือแม้กระทั่งเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้น ทั้งเรื่องที่ดี และเรื่องที่ไม่ดี บุคคลทั้งคู่ บุคคลทั้งหลาย ก็จะสามารถที่จะคุยกันรู้เรื่อง สื่อสารกันรู้เรื่อง คนภายนอกมองเข้าไป เขาก็จะอุทานออกมาว่า อ๋อ เขาศีลเสมอกันนั่นเอง ยกตัวอย่าง สามีภรรยาบางคู่ บางคนชอบกินเหล้าเมายา บางคนชอบไปวัดไปวา บางคนชอบเล่นการพนัน สามีภรรยา ที่ตัดสินใจมาอยู่ด้วยกัน นั่นก็คือ เขาคงจะมีการดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตที่ลักษณะคล้ายๆกัน คือศีลเสมอกันนั่นเอง ถ้าสามีชอบกินเหล้า ภรรยานั้นก็คงไม่ต่างกัน แต่ฝ่ายหนึ่งกินเหล้า อีกฝ่ายหนึ่งไม่ชอบกิน ก็จะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆ บางวันก็ทะเลาะกันหนักขึ้น ถึงแม้กระทั่งมีการตบตีกัน ทำร้ายร่างกายกัน เป็นเรื่องเป็นราว และสุดท้าย ต่างคนก็ต่างแยกย้าย หรือบางทีตามข่าวคราว เราก็จะเห็นว่ามีการทำร้ายร่างกายกันจนถึงแก่ชีวิตก็เป็นได้ ก็มีเกิดขึ้นหลายๆอย่าง แสดงว่าบุคคลคู่นั้น เขาศีลไม่เสมอกัน คือบุคคลหนึ่งเป็นฝ่ายดี บุคคลหนึ่งเป็นฝ่ายชั่วประมาณนั้น และศีลเสมอกันที่ว่า ถ้าสามีภรรยาคู่นั้นไปด้วยกันได้ คนนี้ชอบเข้าวัดฟังธรรม คนนี้ก็ชอบไปวัดไปวา เขาก็จะสามารถอยู่ร่วมกัน การดำเนินชีวิตก็จะมีลักษณะคล้ายๆกัน ถึงวันหยุดวันพระก็จะชวนกันไปวัด หรือชวนกันทำบุญ ชวนกันไปทำอะไรหรือกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็จะไม่ขัดใจ หรือไม่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งข้องใจหรือเกิดความคิดที่แย่นั่นเอง นี่คือศีลเสมอกัน ถ้าในทางเป็นเพื่อน เพื่อนลักษณะนี้ เพื่อนชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่ชอบความวุ่นวาย ถ้ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งในลักษณะเดียวกัน ก็จะสามารถที่จะเข้ากัน สามารถเป็นเพื่อนกันได้ แต่ถ้ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งชอบเล่นสนุกสนาน เอะอะโวยวายเสียงดัง อีกคนหนึ่งชอบอยู่เงียบๆ อ่านหนังสือ อยากตั้งใจเรียน คนสองกลุ่มนี้ก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะว่าไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือเข้าใจซึ่งกันและกัน จะไม่มีฝ่ายใดผิดหรือไม่ผิด นั่นคือคนศีลไม่เสมอกัน ทั้งดี ทั้งชั่ว เข้ากันได้ เข้ากันไม่ได้ คำว่าศีลไม่เสมอกัน จึง จึงถูกยกมาเปรียบเทียบของบุคคลในสังคมทุกวันนี้ อย่างเช่น ยายแดงไปตลาด ไปเจอแม่ค้าขายผัก รู้สึกว่าไม่ชอบหน้ากัน ก็เลยมีปากเสียงกัน โดยไม่รู้สาเหตุ เจอกันทีไรก็ทะเลาะกันทุกที จนคนรอบข้าง หรือคนที่ไปจ่ายตลาด เขาก็พากันอุทานออกมาว่า อ๋อ ยายสองคนนี้ศีลเสมอกัน ฉะนั้นแล้ว จะศีลเสมอกัน หรือศีลไม่เสมอกัน ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับความอดทนของคนทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยา เมื่อทุกอย่างถูกกำหนดมาด้วยกรรมในชาติต่างๆที่ผ่านมา ก็จะทำให้ทุกคนนั้นมาเจอมาเจอกันเช่นเดิม บางคนก็ต้องทนอยู่ ทนอยู่กับสามีผู้ที่ชอบทำร้ายร่างกาย กินเหล้าเมายา ไม่สนใจชีวิตของครอบครัว บางคนก็ต้องทนอยู่กับภรรยาผู้ชอบเที่ยวเตร่ เอาแต่เที่ยวไปวันๆไม่ชอบทำการทำงาน หรือบางคนก็ต้องทนอยู่กับเพื่อนร่วมงานที่ชอบนินทาว่าร้ายที่ชอบใส่ร้าย แต่ก็ไม่สามารถที่จะตัดขาดออกกันไปได้ นั่นคือเวรกรรมตั้งแต่อดีตที่เคยกระทำมา โดยชาติที่แล้ว เราอาจจะเป็นเขาคนนั้นที่กำลังกระทำสิ่งนั้นๆอยู่ก็เป็นได้ เปลี่ยนกลับกันในชาตินี้ เราเลยต้องมารับกรรมนั้น คือทนกับสิ่งที่เขากระทำ ทั้งด้านร่างกายบ้าง ด้านจิตใจบ้าง แต่ถ้าทุกคนมองเห็นถึงความจริง ว่า อ๋อ สิ่งสิ่งนั้น คนคนนั้น เราคงเคยกระทำในชาติที่แล้วกับเขาแล้ว ชาตินี้เราต้องมารับกรรมนี้ ปล่อยใจให้วางเฉย หรือไม่ถือสามาก ก็จะทำให้ทุกอย่างผ่านไปโดยด้วยดี แต่กระนั้นก็ขึ้นอยู่กับความอดทน ความอดทนจะสยบทุกอย่าง กาลเวลาจะพาเขาข้ามผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายต่างๆได้ บางครั้งบางคราว เราเคยเจอเจอเรื่องราว หรือบุคคลคนนั้น บุคคลคนนี้ ทั้งชอบหน้าไม่ชอบหน้า แม้ขณะไม่เคยเจอกันมาก่อนก็ตาม ทางพระพุทธศาสนา ทางพระอริยสงฆ์ท่านได้กล่าวไว้หลายๆท่านว่า นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นั่นไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราเกิดขึ้นในชาตินี้ ไม่ใช่บุพเพสันนิวาส ไม่ใช่พรหมลิขิต ทุกอย่างเกิดจากเวรกรรมที่กระทำมาก่อน เคยสังเกตไหมครับ ไม่ว่าตัวเราหรือคนอื่น ไปสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ไปเจอหน้าคนนั้น แม่ อุทานออกในใจ คิดในใจทันทีว่า ทำไม ไอ้ตาคนนี้ ยายคนนี้ หรือนายนั่นนางนี่ ทำไมทำตัวไม่ถูกชะตา ไม่รู้สึกถูกชะตา ทำไมเรารู้สึกเกลียด แม่นะครับ เกิดขึ้นมาเองในใจ หลายคนคงรู้สึก ลักษณะท่าทางมองแวบเดียวแค่เจอแค่เจอ ขณะที่ไม่เคยเจอกันมาทั้งชาติ พอมาเจอกันวันเดียวรู้สึกไม่ชอบ นี่ก็เป็นกรรมเก่า เขาอาจจะเป็นศัตรูเราในชาติที่แล้ว ตรงข้ามกัน ไปเจอบุคคลนี้ โอ้ เขาทำไมเป็นคนนิสัยดี ทำไมเราถูกชะตา อยากเข้าไปคุยด้วย อยากเข้าไปคลุกคลีด้วย นั่นคือบุคคลที่เคยทำกรรมดีร่วมกันในชาติที่แล้ว หรือชาติก่อนๆ โดยที่เราไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ความรู้สึกจะบอกเราเอง สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งชอบและไม่ชอบ เราต้องได้เจอได้เจอกับทุกๆคนแน่นอน ไม่มีพรหมลิขิต ไม่มีบุพเพสันนิวาส หรือสิ่งต่างๆที่คิดว่าจะทำให้ตัวเองเหมือนในนิยาย ทุกอย่างล้วนแล้วเกิดจากกรรมหรือการกระทำทั้งนั้น พระพุทธองค์ทรงบอกว่า หากเราไปเจอใครคนหนึ่ง เจอคนพิการ เจอคนตาบอด เจอคนร่ำคนรวย เจอพระสงฆ์หรือทุกสาขาอาชีพ คนใหญ่คนโต จงคิดในใจว่า อ๋อ เราก็เคยเกิดมาแล้ว เคยเป็นแล้ว เป็นทั้งกษัตริย์ เป็นทั้งนักรบ เป็นทั้งคนพิการ คนขอทาน เป็นมาหมดเหมือนกัน ทุกคนเพียงแค่จำชาติตัวเองไม่ได้ กรรมดีกรรมชั่วพาให้เราขึ้นลงอยู่สม่ำเสมอ ฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคต ก็ขึ้นอยู่กับกรรมทั้งหลายที่เรากระทำมาแล้ว จะเป็นบุพเพสันนิวาสหรือไม่อะไรก็ตาม นั่นคือกรรมดลบันดาลให้เรามาพบมาเจอมาเจอ แม้กระทั่งคนที่ศีลเสมอกัน ศีลไม่เสมอกัน ก็ต้องมาอยู่ด้วยกัน นั่นคือเรื่องราวของกรรมที่เคยกระทำร่วมกันมา การอยู่ร่วมกันครั้งใดที่มีความสงบ รู้สึกว่ามีความสุข คือคนกลุ่มนั้น คนคนนั้น คู่นั้น เขาร่วมกันทำบุญในชาติก่อนแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่ดีในชาติที่แล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ คู่นี้ คนนี้ทำให้เรารู้สึกดี แต่ถ้าเหตุการณ์ใดในปัจจุบัน คุณรู้สึกแย่ รู้สึกมีเรื่อง รู้สึกไม่สบายใจกับคนกลุ่มนั้น กับบุคคลนั้น กับเหตุการณ์นั้นๆ นั่นแสดงว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีต เราเคยกระทำแบบนั้นกับเขา เขาเคยกระทำแบบนั้นกับเรา เราก็เลยรู้สึกไม่ชอบ ส่งผลทางใจ ซึ่งกรรมทั้งหลายจะถูกบันทึกเอาไว้ในจิตดวงจิต โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปคิดไปปรุงไปแต่งอะไร กรรมดีกรรมชั่วจะถูกบันทึกไว้ ใครทำแบบไหนย่อมได้แบบนั้น ทำชั่วก็ย่อมได้ชั่ว ทำดีย่อมได้ดี ขอให้ทุกคนมีความอดทนกับเหตุการณ์ต่างๆ อดทนในการทำดีและอดทนก้าวผ่านความชั่วทั้งหลาย โชคดีมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ